สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์ A ถึง Z นะคะ A ant มด B bird นก C cow วัว D dog สุนัข E elephant ช้าง F frog กบ G giraffe ยีราฟ H horse ม้า I ice cream ไอศครีม J jellyfish แมงกะพรุน K king พระราชา L lion สิงโต M monkey ลิง N nest รังนก O ox วัวตัวผู้ P pig หมู Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S sheep แกะ T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale วาฬ X X-ray เอ็กซเรย์ Y yo-yo ลูกข่าง Z zebra ม้าลายนะคะ นี่คือคำศัพท์ A ถึง Z คุณครูฝากให้เด็กๆนะคะ ท่องทุกวันนะคะ เรียนรู้ทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ